ครับคุณผู้ชมครับกำลังสนุกกับ American Sniper นะฮะ ขอต่ออีกนิดหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงสถิติของการยิงไกลที่สุด
ครับ
นะฮะคือจากสถิติของเอ่อที่เขาบันทึกเอาไว้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ยิงไกลทำสถิติเนี่ยนะฮะมันมักจะมาเกิดขึ้นในช่วงปี สองพัน สองพันกว่าๆที่ผ่านมานะฮะ
ครับ ครับ
เยอะเลยแต่มันมีน่าสนใจอย่างนี้ฮะอันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันดับที่ห้าเนี่ยไปเกิดเมื่อปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดอันนี้สงครามน่าจะเป็นสงครามเวียดนาม
ครับ
หนึ่งเก้าหกเจ็ด สี่สิบแปดปี
ฮะ
สี่สิบแปดปียังมีสถิติอยู่นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะไปไกลสุดนะฮะหนึ่งแปดเจ็ดสี่
โอ้โห
อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นสงครามกลางเมือง <laughs> ไม่รู้นะ
ฮะ
หนึ่งแปดเจ็ดสี่นะฮะหนึ่งแปดหกสี่ก็มี
นี่เขาเก็บสถิติกันมาตั้งแต่เดี๋ยวนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่คือผมเข้าใจว่าพวกสร้างปืนน่ะ
อ๋อ
เก็บสถิติโดยพวกที่อยู่ในอุตสาหกรรมปืนเพราะว่าพวกนี้เวลามันคือคือปืนแต่ละชนิดเนี่ยเมื่อยิงไปแล้วลูกกระสุนแต่ละอันเนี่ยดีไซน์ออกมาต่างกัน
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่อย่างที่คุณสาธิตพูดอะหนังสือเรื่องปืนเนี่ยนะฮะคนก็ชอบกันมากผมเนี่ยอ่านเพชรพระอุมานะ
ก็เพราะเรื่องปืน
แล้วถ้าไปดูคุณพนมเทียนเขียนเรื่องเพชรพระอุมานะ
ฮะ
เขียนเรื่องปืนไว้เยอะมากเพราะว่าแกเขียนเรื่องปืนไว้อยู่ในแมกกาซีน
เยอะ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  จักรวาล
จักรวาล
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วมันมีฉากหนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลยว่าทำไมนายพรานทั้งหลายแหล่เนี่ยถึงได้ยิงปืนลูกซองนะ
อืม
ไม่มันยิงเร็วนะ
อืม
มันคือปืนลูกซองก็ยิงได้ทีละนัดหรือสองนัดนะ
ฮะ
แต่อีตอนที่ไปเจอลิงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็มีคนไปถามว่า
ทำไมยิงได้เร็วขนาดนั้น
ทำไมยิงได้เร็วปรากฏว่าเขาอธิบายว่าไงนะนี่ไม่มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะแต่ผมจำได้ว่าเวลาเผชิญศึกเนี่ยลูกกระสุนเนี่ยนะหนึ่งบางทีเขาคาบไว้เขาจะเตรียมลูกกระสุนเนี่ยออกมาไว้ในจุดที่เขาหยิบบางทีก็ใส่ไว้ในง่ามมือคือพอปุ๊บปุ๊บใส่เลย
ฮะ ฮะ ทันที
ก็หยิบจะหยิบลูกกระสุนเนี่ยจากจุดที่หยิบได้ง่ายที่สุดแต่ถ้าบอกว่าลูกกระสุนมัวแต่ไปล้วง <laughs> มันไม่ทัน
ครับ คือ คือผมมาวิเคราะห์เรื่องปืนเนี่ยนะครับ
อ่า
คือบางทีมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมปืนด้วยนะฮะ
ใช่
เพราะว่าเวลาพูดถึงความสามารถพิเศษคุณสมบัติความยอดเยี่ยมของปืนเนี่ย ต้องยอมรับนะว่าปืนอเมริกันเนี่ยมันขายไปทั่วโลกค่อนข้างเยอะ
ใช่ อ่า
แล้วมันก็มีคู่แข่งเยอะเหมือนกันนะของรัสเซียของ
ไอเอ เค ที่ยิงคนมากที่สุดในโลกอะ
เช็ก มาจากไหนนั่นนะ
รัสเซีย
เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องปืนเหล่านี้เนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะมีเรื่องนี้แฝงอยู่ในหนังสือหรือในหนังก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยพูดถึงคุณสมบัติด้านนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ
ฮะ ครับ ทีนี้เนี่ยมันมาถึงประเด็นหนึ่งที่ผมอันนี้เป็นความเห็นที่จะลองถามดูนะฮะ
ครับ
คือมันมีหนังแนวเนี้ย ออกมาเยอะมาก
ครับ
แต่ทำไมไอ้ American Sniper เนี่ยมันถึงได้กลายเป็นหนังที่ถูกถูกใจ คนอเมริกามาก นะฮะ ชัดเจนเลยว่ามันคือหนังฮีโร่
อืม
ถึงแม้ว่าพระเอกเนี่ยจะจะเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะมันสร้างมาเนี่ยเป็นแนว ฮีโร่คาวบอยเลย ผมผมลองทวนหนังดูนะฮะ Black Hawk Down
อืม
ก็คือ Black Hawk Down Lone Survivor
อืม
นะฮะ Hurt Locker
อืม
Zero Dark Thirty
ฮะ
ทั้งหมดเนี้ย สร้างขึ้นจากเหตุการณ์ทหารอเมริกันเนี่ยเข้าไปรบอยู่ใน สงครามในในตะวันออกกลาง
ครับ
แต่เรื่องที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้สะท้อนชัยชนะของ ทหารอเมริกัน
อืม
Black Hawk Down ก็คือ มันเหมือนเป็นความ น่าละอายอย่างหนึ่ง Hurt Locker ก็เป็นชีวิตของคนที่ไป
ครับ
เก็บกู้ระเบิดมันก็ไม่ใช่เรื่องฮีโร่เท่าไหร่นักมันสะท้อนความโหดร้าย
อืม
Zero Dark Thirty ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นหนังเกี่ยวกับเด็ดหัวบินลาเดน แต่ว่าหนังเนี่ยมันเป็นหนังสืบสวนสอบสวน แล้วก็พูดถึงแท็กติกมาก ไม่มีฉากบู๊ ไม่มีการดวลปืนเหมือนนั้นเหมือนหนังคาวบอย
อืม ฮะ
Lone Survivor เนี่ยซึ่งออกมาก่อนหน้านี้ ก็เป็นความ เป็นหายนะของทหารอเมริกัน นะที่โดนข้าศึกล้อมยิงแล้วก็ต้องเอาตัวรอดจากสมรภูมิ
ครับ
ดูแล้วมันไม่ภูมิใจ
อืม
แต่ถ้าดูเรื่อง American Sniper เนี่ย มันมีความรู้สึกว่า มันดีไซน์หนังออกมาเนี่ย เป็นแนวฮีโร่เลย
ของคนอเมริกันใช้คำนี้หรือคนที่ชื่นชมอเมริกัน
ใช่
ผมผมใช้คำนี้นะ
ดูแล้วคือมีความรู้สึกว่าภูมิใจพอใจพึงใจ
คือ ครับ คือผมผมผมคิดอย่างนี้นะคุณตะเกิงผมว่า อเมริกานี่โจทย์เยอะ โจทย์เยอะตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะเข้าไปยุ่งกับเขาทั้งโลกในฐานะจะเป็น เหมือนกับที่มาไทยล่าสุดมีคนบอกว่าทำตัวเป็นผู้ตรวจการโลกประมาณอย่างเงี้ยนะ
ผมว่าเผลอๆคนนี้อยากดัง <laughs> เดี๋ยวเราจะพูดถึง
คือ คือผมมองการส่งออกของ ความคิด ของอเมริกันผ่านวัฒนธรรมที่เป็นหนัง
ฮะ
อเมริกันจากฮอลลีวูดตลอดมา หรือจากตัวหนังสือที่ถูกส่งออกมาก็ดีเนี่ย การผลิต ความคิดส่งออกเรื่องของการที่อเมริกันจำเป็นต้องทำตัวเป็นตำรวจโลกหรือเป็นผู้พิทักษ์โลกเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา ยุคที่สู้กับรัสเซียในสงครามเย็นยุคที่สู้กับอินเดียแดงสมัยตอนสร้างชาติก็ดี
ฮะ
หรือยุคที่สู้กับพวกอย่างเกาหลีเหนือในยุคใกล้นะฮะตะวันออกกลางอะไรต่ออะไรเนี่ยผมว่าเขาก็ผลิตความคิดเหล่านี้ออกมา
ครับ
เพราะในชุดความคิดนี้พอมาถึงตะวันออกกลางเนี่ย มันเป็นยุคที่ประเทศที่เข้าไปต่อสู้ด้วย หรือเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเขาก็มีสื่อวัฒนธรรมส่งออกเหมือนกัน
ใช่
มันไม่ได้มีแต่ ซี เอ็น เอ็น หรือ บี บี ซี แต่มันมี Al Jazeera เกิดขึ้น
ครับ
มันมีโลกของโซเชียลมีเดีย วันที่บินลาเดนสามารถจะอัพคลิป และผ่าน Al Jazeera มาถึงสายตาคนทั่วโลก วันที่ ในสายตาอเมริกันและผู้ก่อการร้ายเนี่ยตัดคอตัวประกันชาวตะวันตกแล้วถูกอัพคลิปผ่าน
อืม
YouTube ผ่านสถานีโทรทัศน์ที่มีเครือข่ายทั่วโลกผ่านจอซึ่งเป็นดาวเทียมต่างๆเนี่ย ผมว่าทำให้อเมริกามีความรู้สึกว่าการส่งออกวัฒนธรรมเพื่อที่จะไปครอบงำความคิดสร้างความถูกต้องให้กับตัวเองเนี่ยมันมีการแข่งขันกัน
อืม
เพราะฉะนั้น หนังเรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นความพยายามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอย่างน้อยที่สุดนะผมคิดว่านะอย่างน้อยที่สุดหนังสือ เล่มนี้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้คนอเมริกันมีความรู้สึกว่า proud รู้สึกภาคภูมิใจ
คือมีเหตุผล
มันเป็น ฮีโร่อย่างที่คุณตะเกิงพูดนะครับ
เป็นฮีโร่ คือถ้าถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เหตุการณ์จริง นะฮะมันก็คือภาพยนตร์แนว คาวบอยพระเอกถือปืนไปยิงและล้างแค้นให้เพื่อน
มีคนจับผิดเยอะนะเรื่องนี้ผมไปอ่านรีวิวหนังในในในเว็บไซต์หลายที่เอ่ยชื่อได้พันทิปเงี้ยเพราะพันทิปนี่เป็นนักแกะรอย
อ่า อืม
ข่าวกรองอยู่แล้วจริงมั่งไม่รู้อย่างเงี้ยนะ
คือมันก็ดัดแปลง
เขาจับหลายตอนนะครับหลายตอนมากเช่นมุสตาฟาเป็นนัก แม่นปืนโอลิมปิกจริงหรืออย่างนี้เป็นต้นนะนะ
ฮะ
เรื่องยิงหนึ่งกิโลเมตรครึ่งที่ยาวที่สุดก็ดีเรื่องของนายวันวันก็ดีนะครับแต่ผมผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมัน มันถูกใจคนอเมริกันมากยังมีอยู่ตอนหนึ่งฮะในหนังสือเล่มนี้เขาถามว่า คนถามเยอะว่าคนไปรบในอิรักเนี่ยใส่ใส่หมวกอะไร เออเขาอธิบายว่าตัวเขานี่บางทีใส่หมวกแก๊ปนะ
อ่า ใช่ในหนังก็เป็น
อ่าหมวกแก๊ปอันหนึ่งมีตัว C อยู่เขาก็เล่าให้ฟังเรื่องหมวกตัว
ฮะ
C ในหนังเล่าไหมฮะ
เอ่อในหนังไม่เล่าแต่ว่าในหนังเนี่ยเขาใส่หมวกสลับกัน
อ๋อใช่ใช่เขาสลับแล้วบางตอนเป็นหมวกแก๊ปไอ้หมวกตัว
อ่ามีหมวกใบเดียว
C เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมวกคาดิแลกถามว่าเป็นหมวกคาดิแลกเพราะอะไรที่มามันก็คือ เอ่อพ่อเขาไปเยี่ยมสถานีดับเพลิงที่ดังที่สุดในเหตุการณ์นายวันวันเนี่ย แล้วคนที่นั่นออกมาต้อนรับแล้วได้คุยกัน แล้วพอพ่อเขาบอกว่าลูกเขาจะไปรบในสงครามอิรัก คนที่อยู่ที่นั่นก็ให้หมวกตัวนี้มาแล้วบอกว่า ใส่เนี่ยไปจัดการพวกมัน
อืม
คุณตะเกิงนึกออกไหมฮะ นี่เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นการผลิตส่งออกเรื่องความคิดว่าเฮ้ยที่เราต้องทำพิทักษ์โลกเสรีเนี่ยเพราะเราโดนกระทำก่อนด้วยและความรู้สึกนี้ฝังในหมู่คนอเมริกันเลยจำเป็นที่จะต้องไปไปต่อสู้ไปสร้างสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันอธิบายความคิดอเมริกัน
ครับ
ที่อธิบายต่อสภาพโลกที่มันเกิดขึ้นความคิดต่อการเข้าสู่สงครามคนอเมริกันที่มีความรู้สึกหวั่นไหวว่าเอ๊ะนักรบของเราไปรบยังไงอยู่ยังไงสู้ยังไงมันชนะไหมเนี่ยพอมองผ่านเรื่องนี้คนอเมริกันจะมีความรู้สึก
ภูมิใจ
สวัสดีอ่ะคือมันเหมือนกับเป็นชาตินิยมที่มาปลุกคนอเมริกันด้วยคือไม่ใช่ propaganda ต่อคนต่างชาติเท่านั้นแต่สาระหลักนี่ผมมองว่าเป็นคนอเมริกันเป็นหลัก
ฮะ
แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะมีปฏิกิริยาจากโลกเยอะนะส่วนตัวผมเนี่ยผมมีปฏิกิริยาอยู่พอสมควรนะฮะ
<laughs>
คือพอโยงถึงเรื่องสหรัฐกับโจทย์เขาเยอะอะไรต่อมีอะไรจากเรื่องนี้เนี่ยผมเลยไม่แปลกใจเลยที่นายอะไรสักอย่างหนึ่งมาประเทศไทยเนี่ย
ฮะ อ่าคืออย่างที่คุณสาธิตพูดก็ถูกว่าถ้าเราคือเราเนี่ย สังคมไทยเราก็บริโภคสื่อตะวันตกเยอะ
ครับ
นะฮะแต่โอเคพอมีอัลจาซีรามีสื่อทางเลือกมากขึ้น เราก็เริ่มเห็นข้อมูลออกมาและโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย ที่เมืองไทยเนี่ยเราก็พูดมาหลายหน
ครับ
ว่า เอ่ออย่างถ้าเราไปแถวคลองมหานาคเนี่ยนะฮะมีร้านหนังสือ
ฮะ
เอ่อของพี่น้องมุสลิมอิสลามนะฮะแล้วก็เวลางานสัปดาห์หนังสือเนี่ยก็จะมีบูธหนังสือพวกนี้ออกมาแล้วผมก็ไปได้หนังสือ มาหลายเล่มเขาก็เขียนข้อมูลออกมาเล่มหนึ่งที่ผม
ครับ
บังเอิญมีน้องเขาหยิบไปเนี่ยก็คือ สงครามครูเสดในสายตาชาวอาหรับ
เนี่ย กำลังพูดถึงเล่มนี้
ถูกไหม
ว่ามันเจ๋งมากเลยอ่ะ
คือในขณะที่สงครามครูเสดเนี่ยเขียนจากฝั่ง ตะวันตก
เยอะมากครับ
เขาก็มีสงครามครูเสดในสายตาอาหรับ
ฮะ
ออกมา
ฮะ
แล้วต้องอ่านประกบกัน
ฮะ คือคือผมมองว่า American Sniper นี่อาจจะสร้างกระแสความนิยมพุ่งสูงในสหรัฐแต่ถ้าคิดต่างระหว่างบรรทัดนี่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้โจทย์ทั้งหลายของสหรัฐจะคิดยังไงนะ
ฮะ อืม
เพราะพอโยงบทบาทสหรัฐเนี่ยอ้าวเอาพาดหัวไทยโพสต์ฉบับนี้ก่อนเลยอ่ะ
อ่ะ มาถึงเรื่องนี้ อเมริกาจุ้นรัฐไทย
<laughs>
คืออเมริกามาจุ้นหรือว่า เราเนี่ยไปหาเขา
อ่ะ
อ่า
เรื่องนี้ผมมีเรื่องเมาส์นะ
อ้าวคุณสาธิตว่าไง
คุณคุณคุณตะเกิงแปลกใจไหมว่า นายคนนี้ชื่ออะไรนะ ใครก็แล้วแต่คนหนึ่งของสหรัฐเนี่ยนะอ่า
ใครก็แล้วแต่เนี่ย อยู่กระทรวงต่างประเทศเนี่ย
ไปพบคุณอภิสิทธิ์ไปที่พรรค
อ่า
ไปพบใครอีกนะก็จะไปที่ทำงานคนนั้นแต่ทำไมคุณยิ่งลักษณ์ไปพบสถานทูต ผมมีข่าวมาบอกว่าเขาอยากไปพบที่พรรค แต่ ทางนี้บอกว่าขอไปพบที่สถานทูต เออ
เออ
แล้วหลังจากนั้นสื่อทางฝั่งของของเขาเนี่ย ก็มาโหมประโคมกัน ทำนองว่าสหรัฐมานี่เนี่ยมีการเหมือนกับ take care ดูแลเอาอกเอาใจมาเพราะเรื่องถอดถอนกังวลเรื่องถอดถอนกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้มาโดยตลอด
อืม
แล้วก็สร้างภาพว่าเหมือนกับคนเนี้ย
ถูกเชิญไป
ยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกเชิญไปสถานทูตปฏิบัติต่อคนเนี้ยเป็นพิเศษ
อืม
คนไทยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
แล้วคนนี้ไม่มีอะไรออกมาพูดเหรอ
แล้วแล้วคิดว่าคนไทยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
<laughs>
ท่าทีสหรัฐต่อเรื่องของทักษิณอ่ะพูดกันตรงๆหรือระบอบทักษิณเนี่ย มันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วที่คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คุณเข้าใจอะไรผิดประเทศไทยหรือเปล่า ในสายตาของคนไทยแล้วคนนี้ต้องถูกถอดถอนโพลก็ออกมาล่าสุด
ครับ
บอกว่าเพราะเขาปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตมันถูกต้องอยู่แล้วผมไม่แน่ใจว่าเขามาเพราะเรื่องนี้จริง หรือจากสถานการณ์นี้มีคนของทางฝั่งคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปหยิบ มาตีความอธิบายสถานการณ์ ให้มันเป็นคุณกับเขาแล้วก็สร้าง ความเป็นลบต่อประเทศของเราแต่ผมไม่รู้
ซึ่งปฏิกิริยาที่ออกมา สองสาม วันเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องรอดูว่านายคนเนี้ย จะพูดอะไรอีกไหม
อืม
คือ คือถ้าเงียบไปก็แสดงว่า เข้ามาจุ้น ใช่ไหมเข้ามาแสดงความเห็นว่าเรื่องกฎอัยการศึกของเรา
ฮะฮะ ครับ
อะไรประมาณนั้น
คือคือผมคิดย้อนกลับมาเทียบ American Sniper นะ
อืม
ถึงขั้นต้องเขียนหนังสือสร้างหนังขึ้นมาเพื่ออธิบายเหตุผลที่ตัวเองเนี่ยต้องส่งกองทหารนับเป็นเป็นแสนแสนเป็นล้านคนแล้วมั้ง เข้าไปรบในประเทศคนอื่น
ฮะ
ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายต้องสร้างหนังมาอธิบาย พฤติกรรมแบบนี้แสดงให้เห็นว่าตัวเองก็ยอมรับว่ามีคนหวาดระแวงจริง
ครับ
แม้แต่ทั้งคนในชาติตัวเองก็มีความรู้สึกว่าไปรุกรานเขาหรือเปล่า แสดงว่า คนซึ่งในชาติตัวเองในชาติอื่นก็วิจารณ์ว่าคุณไปรุกรานเขาจริง
อืม
อย่างนี้เป็นต้นต้องมีความคิดนี้อยู่ เพราะไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามกับพวกเราเหมือนกันว่า เราอยู่มายุ่งอะไรกับประเทศไอวะเนี่ย ผมรู้สึกนะ
ฮะ
ผมรู้สึกนะเพราะอย่างเขาตั้งคำถามเรื่องกฎอัยการศึกอย่างที่ผมคุยกับคุณตะเกิงก่อนเข้าห้องคุณตะเกิงก็บอกเองว่าสหรัฐก็ยัง
ใช้อยู่
เออใช้ใช้ยังไงฮะ
เท่าที่ฟังมาคือไปใช้ในที่อื่นน่ะแล้วเวลามันเกิดเหตุการณ์ในวันๆเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องใช้นะฮะ
อืม อืม
อาจจะอาจจะเพิ่มระดับความเข้มข้นในการตรวจสอบใช่ไหม
ครับ
มันก็มีการเกิดจลาจลมันก็ต้องมีกฎหมายพิเศษออกมา
ครับ
ของเมืองไทยก็เหมือนกันพอมันมี จลาจลขึ้นมาเนี่ยเขาก็เพิ่มระดับ การใช้สมัยคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ก็มี ระดับการใช้เพิ่มความรุนแรงเพิ่มความเข้มข้นของกฎหมายขึ้นถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
หนึ่งสองสามสี่
ฮะ
รัฐบาล แม้กระทั่งรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตอนที่กำหนดเขตพื้นที่ก็กำหนดเป็นโซนๆไป
ครับ
เมืองไทยก็ มีขั้นตอนปฏิบัติ
อืม
เมื่อถึงมีกฎอัยการศึก
คือ มันขึ้นกับสถานการณ์อ่ะเออ
ใช่ อเมริกาก็ต้องเข้าใจว่าอยู่ดีเราไม่ใช่มาอัยการศึกเลยแต่ถ้าเขาเนี่ยมีความรู้พอไอ้หมอเนี่ย
อืม อืม
ไปดูประวัติศาสตร์ ย้อนไปสักสิบปีเนี่ยเห็นมาเรื่อยๆก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีการใช้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเนี่ยหลากหลาย ใช่ไหมฮะแล้วก็แม้กระทั่งในสามจังหวัดชายแดน
ครับ
ใช่ไหมฮะก็มีความการใช้กฎหมายเนี่ย มันแล้วแต่สถานการณ์
คือมันมันชวนทำให้ผมคิดไปเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเทียบเหตุการณ์นี้กับเอาง่ายๆเลยเรื่องตะวันออกกลางเรื่องอิรัก ว่าทำไมต้องไปบุกเนี่ยนะฮะ เหตุการณ์ที่เรากระจ่างเพราะมันบ้านเราเอง
อืม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ว่าบ้านเรามันมีพัฒนาการของเหตุการณ์มาเป็นแบบนี้ ถ้ามันไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารไม่มีการประกาศกฎอัยการศึกไอ้ฝ่ายหนึ่งที่มีกองกำลังจะชุดดำชุดอะไรของตัวเองมีอาวุธครบมือมาเข่นฆ่าประชาชน
อืม
มวลมหาประชาชนมือเปล่า จะให้คนที่เขาพิทักษ์เรื่องความมั่นคงเขาอยู่เฉยได้อย่างไร
ฮะ
อ่าหนึ่งละสองคนทุจริตเกิดขึ้นมีกระบวนการจัดการมาโดยระยะ มาถึงจุดหนึ่งที่จำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายซึ่งยังประกาศใช้อยู่
ครับ
อย่างกฎหมายว่าด้วยปปช.ให้แล้วเสร็จเนี่ยคนไทยรู้กระจ่างชัดแต่พออเมริกาเข้ามาคนไทยส่วนหนึ่งเกิดปฏิกิริยา ผมเลยคิดย้อนกลับว่าเอ๊ะถ้างั้นเรื่องอิรักมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่าง American Sniper พูดนะ คนอิรักเองเนี่ยอาจจะมีอีกมุมหนึ่งก็ได้ว่าทำไมคุณต้องเข้ามายุ่งในประเทศของเรา ซัดดัมฮุสเซน อาจจะเป็นปัญหากับเขาจริงเด็กก็อาจจะมีกระบวนการจัดการภายใน เพราะคุณเข้ามาแล้วคุณไม่ได้ออกง่ายๆนะ
ครับ
คุณเข้ามาจัดตั้งนั่นโน่นนี่คุณเข้ามา เลยทำให้คนส่วนหนึ่งของเขาต้องหยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้มาต่อต้านแต่เรามองไม่เห็นมุมนั้นนะครับ
อืม ฮะ
เพียงพอเราวิพากษ์วิจารณ์คิดต่างระหว่างบรรทัด <laughs> เรื่อง American Sniper มันก็มองได้ว่า มันอาจจะไม่จริงอย่างที่เห็นก็ได้แต่คนอเมริกันชอบ
ฮะ ใช่เพราะว่าอันเนี้ยอย่างที่ผมพยายามยกตัวอย่างหนังหลายเรื่องที่สร้างออกมามันเป็นหนังแอนตี้สงคราม
อืม
พอแอนตี้สงครามแน่นอนมันก็พูดถึงบาดแผล บาดแผลนี่ดูแล้วมันไม่มันไม่ฮึกเหิม
ครับ ครับ
นะฮะเหมือนสมัยก่อนก็มีดู Deer Hunter
อ่า
Deer Hunter มันยิงหัว
ไอ้รัสเซียรูเล็ตดังมาก
Russian Roulette ใช่ไหมมันก็พูดถึงความ ความไม่ไม่ฮึกเหิม ดูแล้วเศร้า นะ พอหนังเรื่องนี้ดูแล้วมีความรู้สึก ถึงไม่ใช่แบบสไตล์ หนังจอห์นเวนสมัยก่อนนะ
ครับ
ที่ที่โฆษณาชวนเชื่อสุดฤทธิ์เนี่ยแต่หนังเรื่องนี้ทำออกมาเนียน
ครับ ครับ
คือทำออกมาได้ได้ร่วมสมัย
อืมอืม
ก็คือเป็นผู้ชายที่รักครอบครัว
อืมอืม
นะมีเลือดเนื้อเป็นมนุษย์ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่แลมโบ้
ฮะ
นะไม่ใช่คนเหล็ก ที่หยิบปืนไปยิงชาวบ้านเขาแบบ
ฮะ
กระจุยกระจายแต่ตัวเองก็เจ็บสุดท้ายก็เสียชีวิต
ฮะ อืม
แต่เป็นฮีโร่
คือ ตอนจบของหนังสือเล่มนี้นะคุณตะเกิงฮะเขาคริสขายเนี่ยเขาพูดถึงเรื่อง สงคราม เขาก็สรุปไว้น่าสนใจดีผมไม่รู้ว่าประเด็นนี้ในหนังจะนำเสนอยังไงนะแต่ว่ามันก็เป็นข้อคิดหนึ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ย นอกเหนือจากโปรอเมริกันสุดขั้วแล้วเนี่ย ก็ยังมีสิ่งที่ชวนให้คิดระหว่างบรรทัดอยู่เยอะนะครับ
ฮะ
คือก็พูดถึงเรื่องสงคราม ผมไม่ใช่คนคนเดียวกับตอนออกไปรบครั้งแรกอีกแล้ว เวลาเปลี่ยนคนคนก็เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน ก่อนออกรบคุณจะใส่ซื่อบริสุทธิ์แต่หลังจากนั้นคุณจะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของชีวิต
อืม
ผมไม่เสียใจที่ตัวเองเป็นแบบนั้นถ้าย้อนเวลาได้ผมก็คงทำแบบเดิมอยู่ดี แต่ขณะเดียวกันสงครามก็เปลี่ยนแปลงเราเราจะอ้าแขนรับความตาย สงครามจะพาคุณเข้าไปสัมผัสกับด้านมืดของชีวิต พอเวลาผ่านไปคุณจะถูกดูดเข้าไปในส่วนที่ดำมืดที่สุด จิตใจของคุณจะสร้างกลไกป้องกันตัวเองขึ้นมา นั่นจะทำให้คุณยังหัวเราะอยู่ได้แม้เห็นหัวคนระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆหรืออะไรที่แย่กว่านั้น ตอนเด็กๆผมอยากเป็นทหารแต่ว่ายังสงสัยว่าจะรู้สึกยังไงเวลาฆ่าใครสักคนแต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว
อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ผมฆ่าศัตรูมากกว่า ที่คิดว่าตัวเองจะทำได้เรียกว่าพลซุ่มยิง ไม่เคยมีพลซุ่มยิงอเมริกันคนไหนทำได้มากขนาดนี้แต่ผมก็ได้เห็นความชั่วร้ายของเป้าหมายที่ผมยิง รู้ว่ามันคิดจะทำอะไรกระสุนของผมช่วยชีวิตคนไว้ได้มากมายนะครับเขาก็พูดถึงเรื่องของของข้อสรุปของเขาจากสงครามแม้ว่าส่วนหนึ่งเหมือนกับว่ายังคิดว่าสิ่งตัวเองทำถูกซึ่งเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์จะมีกลไกทางจิตที่ปกป้องเหตุผลในการกระทำของตัวเอง
ฮะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาชวนให้เราคิดต่อก็คือ เขาไม่ใช่คนเดิมก่อนเข้าสู่สงครามอีกแล้ว
อืม
มันเหมือนกับชวนให้คนอเมริกันคิดอยู่เหมือนกันนะว่าที่คุณก่อสงครามและทำให้มันเปลี่ยนอย่างน้อยที่สุดคริสคายก็ตายเพราะ อดีตทหารซึ่งมีความบอบช้ำทางจิตจากสงคราม
ฮะ
พูดได้เลยว่าในที่สุดคริสคายก็ตายเพราะพิษผลของสงครามนั่นเองซึ่งสิ่งนี้ผมว่ามันก็จะชวนคิดอยู่ในสังคมอเมริกันกับคนทั่วไปเหมือนกัน
อ่ามันชวนคิดคือส่วนหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าหนังเรื่องนี้มันก็ แอนตี้สงคราม
อืม
ไกลๆแต่บังเอิญเนี่ยมันออกมาในลักษณะเขาก็เป็นฮีโร่
ฮะ
นะโดยข้อเท็จจริงเนี่ยเขาก็เป็นฮีโร่ เป็นเป็นบุคคลในตำนานนะทั้ง ถูกเรียกกันมาตั้งแต่อยู่ใน กองทัพว่าเป็น legend ใช่ไหมฮะแล้วก็ ทำสถิติเพราะนั้นเวลาและชีวิตก็มีครอบครัวผูกพัน เพราะนั้นเรื่องเนี่ยมันเหมาะมากที่จะหยิบขึ้นมา สร้างอย่างร่วมสมัย นะบังเอิญก็ก็เขียนหนังสือมาด้วย คือถ้าไม่เขียนหนังสือออกมาเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้ตัวตนนะฮะเหมือนอย่างไอ้ Zero Dark Thirty เนี่ยเขียนออกมาเหมือนกันแต่คนก็ไม่รู้ว่าคนเขียนเนี่ยเพราะว่าเขา
อืมอืมอืม
ปกปิดชื่อ
ครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสงคราม นะฮะแต่ผมยังสงสัยอยู่ว่า คนเนี้ย
ในคนนี้
<laughs> ในคนนี้นะ ในขณะที่ ในประเทศไทยเนี่ย กำลัง พูดถึงการถอดถอนที่ มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงการประชานิยมที่มันล้มเหลวและมันก่อให้เกิดความเสียหายแต่แกทำไมต้องออกมาพูดเฉพาะเรื่องกฎอัยการศึก
ครับ อืม
คือมันไม่เกี่ยวข้องเรื่องประชาธิปไตย
ฮะ
ซึ่งมัน ซึ่งมันไม่ มันไม่ใช่เรื่องไงแก
ครับ
ผมไม่รู้ว่าแกรู้เรื่องอื่นหรือเปล่า
อืม
ว่ามันมีปัญหาเรื่อง การบริหารราชการแผ่นดินการทำงานที่ไม่ถูกไม่ต้องซึ่งอย่างเงี้ยในอเมริกาเนี่ย
ครับ
มันก็มีใช่ไหมแล้วถ้าเป็นการ
ฮะ
ไอ้ถอดถอนเนี่ยเออ
ผมผมพูดหน่อยได้ไหม ตอนชุมนุมมวลมหาประชาชน กองกำลังอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นกองกำลังเถื่อน
อ่า
ผนวกอำนาจรัฐที่ใช้อำนาจเกินขอบเขตและบิดเบือนเนี่ยเข็นฆ่าประชาชนตายไปตั้งเยอะ
อืม
คนบาดเจ็บตั้งเยอะคุณไปอยู่ไหนอ่ะ
เออ
เออ
ตอนนั้นทำไมไม่มาเนี่ย
ฮะ
เออ
ตอนนั้นไม่ว่างตั๋วเครื่องบินเต็มเปล่า
ไอ้คุณแดเนียลรัสเซลเนี่ยนะ
เออผมจำชื่อแกไม่ได้หรอก
อย่าให้คริสคลายเจอนะคนนี้
ใครนะ
<laughs> อย่าให้คริสคลายเจอ
<laughs>
เอาละครับโอ้หมดเวลา
สนุกมากครับ
นะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าว่างๆก็ไปชมภาพยนตร์แล้วก็ดูข้อมูลหลากหลายด้านนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ